สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยก็มาแบ่งปันบอนสีนะครับเนาะแบบบอนบอนสีด่างนะครับ ต้นเล็กต้นน้อยนะครับ ก็มีไม่กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาต้นแรกก่อนเนาะสวยๆ ด่างสวยๆนะครับ นี่ ต้นนี้ชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะครับ ด่างสวยมาก ดูครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ใบใหม่ออกมาก็ด่างแล้วนะครับ เจ้าจักรพรรดิครับ ราคารวมส่งนะครับ วันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเจ้าจักรพรรดินะครับดูต้นต่อไปนะครับ เจ้าจักรพรรดิอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้ก็ด่างสวยนะครับเนาะเจ้าจักรพรรดินี่เป็นบอนแบบเวลาโตมาสวยมากนะครับ ด่างสวยมากนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคารวมส่งนะครับ เจ้าจักรพรรดิด่างท่านไหนยังไม่มีเจ้าจักรพรรดิก็เอฟไปได้นะครับเนาะแล้วก็เจ้าจักรพรรดิอีกต้นหนึ่งนะครับ เจ้าจักรพรรดิอีกต้นหนึ่งนี่ด่างแล้วนะครับ อันนี้ก็ด่างสวยนะครับ นี่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งไปเลยจ้านะครับ เจ้าจักรพรรดิด่างสวยๆเลยนะครับ เจ้าจักรพรรดิมีสามต้นนะครับ ก็ทักไลน์เบิดชัยมาได้เลยนะครับวันนี้เบิดชัยก็มาแจ้งบอกว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ <laughs> ก็เพื่อที่จะให้พี่ๆนะครับ ได้เอฟบอนสีแบบง่ายๆนะครับ คือแบบบางคนอ่ะไม่มีแอปเนาะแอปธนาคารนะครับ ก็นี่แหละครับ เบิดชัยก็ไปดิ้นรนนะครับ <laughs> ดิ้นรนทำปลายทางมาให้แล้วนะครับเนาะก็ท่านที่จะเอ่อจะรับแบบปลายทางก็มีบวกเพิ่มนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับ ปลายทางมีบวกเพิ่มนะครับเนาะก็เวลาพ่อค้าส่งแบบปลายทางไปให้ก็อย่าเทนะครับ กรุณาอยู่บ้านแล้วก็รับต้นไม้ด้วยนะครับเอ่อบางทีก็ต้นไม้มันอาจจะเสียหายได้นะครับ ถ้ามีการตีกลับเนาะนี่นะครับ ปลายทางบวกยี่สิบอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีครับ เพชรเจ็ดสีด่างแล้วในนี้มีสองต้นนะครับ ดูใบนี้ครับนี่ต้นที่สองดูใบนี้ด่างสวยมากนะครับ เพชรเจ็ดสีต้นนี้มีสองต้นนะครับ เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคารวมส่งเนาะแล้วก็เพชรเจ็ดสีอีกต้นหนึ่ง เพชรเจ็ดสีอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้ก็ด่างแล้วนะครับเพชรเจ็ดสี ด่างจุ้งด่างจิ้งนะครับนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ครับเพชรเจ็ดสีด่าง ด่างแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปลุ้นนะครับด่าง เพชรเจ็ดสีด่างเนาะแล้วก็ต้นต่อไป เอ่อเราจะขายอะไรต่อ <laughs> เอารัตนสินนะครับ รัตนสินมีสี่ต้นนะครับนี่ ป้ายแดงๆสวยๆเลยนะครับรัตนสิน นี่ป้ายแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับราคารวมส่ง นี่ครับใบเยอะมากรัตนสินฟอร์มสวยมากนะครับแต่ละต้น นี่มีต้นนี้อีกนะครับ นี่ก็สองร้อยห้าสิบนะครับรัตนสินป้ายแดงแล้วนะครับทุกใบ มันรัตนสินมันไม่เชิงว่าป้ายแดงนะเพื่อนๆพี่ๆมันป้ายชมพูนะครับป้ายชมพูนี่ รัตนสินมีอยู่ สี่ต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้มีห้าต้นนะครับรัตนสินนี่ครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับรัตนสิน นี่สวยๆเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงนี่รอดแน่นอนนะครับ อ่ารัตนสินเสร็จแล้ว ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> เกาะเกร็ดก็ถ้าใครอยากได้ก็เอาไปนะครับเนาะอาจจะแพงหน่อยนะครับ นี่เกาะเกร็ดด่างสวยๆเลย ต้นนี้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับราคารวมส่งนะครับ เกาะเกร็ดนะครับต้นนี้ด่างสวยมากด่างทุกใบนะครับเอาไปเลี้ยงนี่แบบ เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็น กระถางแบบนี่ครับเมืองเกาะเกร็ดเนาะ เปลี่ยนเป็นกระถางแปดกระถางหกได้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ไฮไลท์ของสวนเลยก็ เอาไปเลยนะครับเนาะสวยด่างสวยมากนะครับรับต้นนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับ นี่เมืองเมืองเกาะเกร็ดนี่ ไม่มีปลายทางนะครับผมขอแบบคนโอนนะครับเนาะเมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดขอแบบคนพร้อมโอนนะครับเพราะปลายทางผมกลัวมาก <laughs> เกิดเอาไปแล้วไม่รับนี่ตีกลับมานี่โอ้โห ตายแน่นอน <laughs> นะครับเนาะ ก็นี่ครับเมืองเกาะเกร็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต้นนี้สวยมากผมบอกเลย ได้ไปนี่คุ้มมากนะครับเอาละครับวันนี้ก็ มีแบ่งประมาณนี้นะครับมี เอ่อ เจ้าจักรพรรดินะครับมีเมืองเกาะเกร็ดมี เอ่อเพชรเจ็ดสีแล้วก็รัตนสินนะครับเนาะส่วนบอนสีนพเก้าที่แยกหน่อไว้นะครับอ่านี่ผมจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ท่านที่โอนเงินมาแล้วก็เดี๋ยวรออีกนิดนะครับเดี๋ยวแข็งแรงเดี๋ยวผม ส่งให้นะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนสนใจบอนสีก็ ทักมาที่ไลน์เบิดชัยบอนสีได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้ ตรงมุมขวานะครับมุมขวาตรงนี้นะครับ มุมเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์นะครับเนาะก็วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ